หา ท่อน้ำทิ้งซิ้งค์ล้างจานแตก
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาคุณพ่อบ้านแม่บ้านมือใหม่ ไปเปลี่ยนท่อน้ำทิ้งของซิ้งค์ล้างจานกันนะครับ สำหรับท่านใดที่ไม่ใช่มือใหม่นะครับทำเป็นอยู่แล้ว ก็กดข้ามได้เลยครับไม่เป็นไร แต่สำหรับท่านใดที่เป็นมือใหม่ เดี๋ยวไปทำพร้อมกันกับผมนะครับ ก็อุปกรณ์ก็จะมี ท่อน้ำทิ้งของใหม่ อันนี้ซื้อมาจากร้านทุกอย่าง 19 บาทนะครับ ราคา 30 บาทครับ แต่ซื้อทุกอย่าง 19 บาทครับผม แล้วก็ จะมี เทปพันเกลียวครับ ตัวนี้หาซื้อได้ตามร้านวัสดุอุปกรณ์ก่อสร้างทั่วไปได้เลยนะครับ ไปดูกันเลยครับ ครับผม เวลาท่านไปซื้อท่อระบายน้ำทิ้งของซิ้งค์ล้างจานนะครับ ให้ท่านสังเกตตรงนี้นะครับ นี่ครับ ซิ้งค์ล้างจานบ้านผมเป็นแบบนี้ครับ ก็เลยต้องซื้อท่อรุ่นนี้มานะครับ ราคา 30 บาทนะครับ สำหรับการถอดนะครับ ให้ท่านหมุนเกลียว ใต้อ่างล้างจาน หมุนไปทางนี้นะครับ เพื่อถอดของเก่าออกเนาะ ถอดหมดแล้ว แล้วก็เราต้องทำความสะอาดเศษอาหารตรงนี้ให้สะอาดด้วยนะครับ เพื่อที่มันจะได้ไม่ไปติดท่อเนาะข้างในท่อระบายน้ำนะ ทิ้งถังขยะเลยนะครับ เสร็จแล้วใช้ผ้าขี้ริ้วนะครับ เช็ดให้สะอาดนะครับ เพิ่มเติมนะครับ เราจะต้องมี กาวสำหรับทาท่อระบายน้ำ แบบนี้นะครับ ใช้สำหรับทา ท่อน้ำทิ้งที่เราซื้อมาใหม่ เข้ากับข้อต่อของซิ้งค์ล้างจานนะครับ ครับ หลังจากที่ทำความสะอาดเสร็จแล้วนะครับ ก็ ข้อต่อซิ้งค์ล้างจานนะครับ ใส่เข้าไปคืนเลยนะครับ หมุนให้แน่นนะครับ แค่ตึงมือพอนะครับ เสร็จแล้ว ท่อน้ำทิ้งที่เราซื้อมาใหม่นะครับ เราจะต้องทากาว ในนี้ก่อนนะครับ ไม่ต้องทาเยอะนะครับ ทาแค่ เหนียวๆก็พอนะครับ เพื่อที่จะมาครอบเข้าตรงนี้นะครับ ไม่ให้มันหลุดออกระหว่างเราใช้งานนะครับ แค่นี้พอนะครับ แล้วก็สวมเข้าไปเลยครับ แบบนี้ เสร็จแล้ว ปลายฝั่งนี้นะครับ เราก็จะสวมเข้าไปกับท่อระบายน้ำนะครับ แต่ว่า แบบที่เราซื้อมาเนี่ย มันจะมี ปลายบานออกนะครับ เราต้องตัดออกนะครับ แล้วก็ ใช้ เทปพันเกลียวนะครับ พันรอบๆ เพื่อให้เวลาเราเสียบลงไปในท่อระบายน้ำแล้วเนี่ย มันจะได้แน่นๆนะครับ จากนั้นนะครับ เราก็จะมาตัดปลายท่ออีกด้านหนึ่ง ที่มันบานออกอย่างนี้นะครับ ตัดออกเลยนะครับ เพราะว่า มันจะใส่กับท่อระบายน้ำฝั่งนี้ไม่ลงนะครับ แต่ถ้าของใครเป็นท่อระบายน้ำใหญ่ก็ไม่ต้องตัดนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ทีนี้ เราก็จะมาพัน รอบๆตรงนี้นะครับ ด้วยเทปพันเกลียว เพื่อให้เวลาสวมเข้าไปในท่อระบายน้ำมันจะได้แน่นๆนะครับ ทีนี้ก็ลองสวมดูก่อนนะครับ ถ้ายังไม่แน่นก็ค่อยมาพันเพิ่มอีกนะครับ แน่นพอดีนะครับ หลังเสียบท่อน้ำทิ้งเข้ากับท่อระบายน้ำเรียบร้อยแล้ว จะมีลักษณะแบบนี้นะครับ เนื่องจากท่อที่ผมซื้อมาเนี่ย มันมีขนาดยาวจนเกินไปนะครับ จำเป็นจะต้องเก็บสาย ให้เป็นระเบียบนะครับ อุปกรณ์ที่เพิ่มเข้ามาก็จะเป็น cable tie นะครับ ก็ เก็บสายกันเลยนะครับ ไม่ต้องรัดแน่นมากนะครับ เดี๋ยวท่อแตกก็รัดแค่ตึงๆมือพอนะครับ รัด cable tie ตรงข้อต่อด้วยนะครับ เพื่อเพิ่มความแข็งแรงในการใช้งานนะครับ จะได้ไม่หลุด เวลาใช้งานนะครับ ถ้ากาวเสื่อมนะครับ ครับผม การเปลี่ยนท่อระบายน้ำทิ้งของซิ้งค์ล้างจานก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ข้อควรระวังนะครับ ก็เก็บสายให้เรียบร้อยนะครับ ให้ตกท้องช้างน้อยที่สุดนะครับ น้ำจะได้ไม่ขังในสายนะครับ จะได้ไม่เป็นกลิ่นส่งกลิ่นเหม็นขึ้นมาบนซิ้งค์ล้างจานนะครับ ครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับทุกท่านสามารถทำตามได้ไม่ยากใช่ไหมครับ ผมก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะมีประโยชน์กับคุณพ่อบ้านแม่บ้านมือใหม่บ้างไม่บ้างก็น้อยนะครับ หากเราสามารถเปลี่ยนด้วยตัวเองได้ ก็ไม่ต้องไปจ้างช่างช่วยประหยัดรายจ่าย100-200ก็ยังดีนะครับ แล้วก็หากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ หากทุกท่านมีข้อเสนอแนะ ติชมใดๆก็ สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับ แล้วก็ ในคลิปต่อๆไป ผมก็จะพยายาม ปรับปรุง ให้ดี ยิ่งๆขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ก็ยังไงก็ฝากทุกท่าน กดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ